มาต่อด้วยการบ้านข้อที่ 2 นะคะ เขียนโปรแกรมจากโจทย์นายสุดหล่อมากมีสังเกตว่าเขาขับรถของเขาไปได้ไกล 300 กิโลเมตร โดยใช้น้ำมัน 20 ลิตร เขาอยากทราบว่ารถของเขากินน้ำมันกี่กิโลลิตรนะคะ เขียน flowchart นะคะ ก็ start ค่าก็คือ km เท่ากับ 300 กับ oil น้ำมันนะคะ กับ 20 ต่อไป ก็เป็นประมวลผลก็คือ total กับ km หารด้วย oil แสดงผลด้วย total นะคะ จบ flowchart นี้นะคะ ก็เราจะไปเขียนโปรแกรมกันเลย src new java class เป็น car แล้วกันนะคะ car เขียน method เราก็มาใส่ค่ากันเลย int อันนี้เราใช้เป็น float ดีกว่า float km เราลองเปลี่ยนตัวแปรนะเท่ากับ 300 แล้วก็ oil เท่ากับ 20 แล้วก็มี total ด้วย total ต่อไปก็ total เรามาประมวล total กัน เท่ากับ total เท่ากับ km หารด้วย oil semicolon enter แสดงค่ากันนะคะ system dot out dot println นายสุดหล่อมากมี ขับรถโดยใช้น้ำมัน บวก total บวก กิโลเมตร ต่อลิตร รัน ก็จะได้เป็นนายสุดหล่อมากมีขับรถโดยใช้น้ำมัน 15 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ เป็นวรรคให้สวยๆเป็นบรรทัดให้สวยๆก็เหมือนเดิม ใส่นี้ไป รัน โอเค จบข้อ 2 เพียงเท่านี้ค่ะ